<laughs> พี่ขอปูน5 กระสอบจะไปสร้างเรือนหอให้น้องอยู่
พี่ขอปูนดีสุด20 ถุงเอาไว้ถมเกาะให้น้องอยู่
งั้นพี่ขออิฐมอนจะไปสร้างปราสาทให้น้องอยู่ไงจ๊ะ
พี่ขอเสาเข็มมันลึกสุดใจเลยเอาไว้สร้างอาณาจักรให้เราอยู่
โอ้โห ทำตัวเป็นป๋าแบบนี้จะขนได้ไหมขนได้หรือเปล่า
Nissan Navara นะแค่นี้เหรอสบาย
โอ้โหเรื่องบรรทุกของหนักต้องยกให้ Navara แม่คู่หูเท่าแก่แกร่งเกินพิกัดจริงๆ
ทั้งหมด 35,000 ค่ะ
เถ้าแก่โหน่งเคลียร์นะ
ฮะ
จะไปรับเมีย
เท่าแก่
ใช่ค่ะ 35,000
เท่าแก่เท่ง
เดี๋ยวค่ะ